ลำดับต่อไปค่ะดิฉันต้องขอเรียนเชิญนายอำเภอบ้านแหลมคุณศรีธรรมรากแก้ว กล่าวถึงศักยภาพด้านการท่องเที่ยวของอำเภอบ้านแหลม และผลของการจัดงาน Art of Salt ในปีที่ผ่านๆมาด้วยค่ะ ขอเรียนเชิญเลยค่ะ
ครับ เรียนท่านผู้ว่าท่านผู้บริการการท่องเที่ยวภาคกลางพี่น้องสื่อมวลชน ก็ท่านผู้มีเกียรติที่รักทุกท่านครับ อำเภอบ้านแหลมเป็นอำเภอที่วันนี้ผมได้รับมอบหมายมาพูดเรื่องศักยภาพการท่องเที่ยวและ ก็ตอบคำถามถึงว่าทำไมถึง แนวคิดของปีนี้การจัดงานประติมากรรมเกลือเป็นยังไงนะครับ ศักยภาพของพื้นที่บันเทิงบ้านแหลมก็คือมีดีอยู่สองมีดีก็คือมีสองที่สุด กับหนึ่งที่แรก สองที่สุดนี่ก็คือหนึ่ง เราเป็นแหล่งกำเนิด หอยแครงตามธรรมชาติที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย 8,174 ไร่นะครับแล้วก็ดีที่สองที่สุดที่สองก็คือเป็นแหล่งผลิตเกลือสมุทรที่มากที่สุดในประเทศไทยก็คือ 65% นะครับแล้วก็หนึ่งที่แรกก็คือเราเป็นพื้นที่ทรายเม็ดแรกของอ่าวไทยครับหรือว่าเรียกว่าต้นทางทรายปลายทางเกลือครับ พื้นที่บ้านแหลมประกอบด้วยพื้นที่ที่เป็นหาดโคลนเป็นส่วนใหญ่นะครับ 92% เป็นหาดโคลน สิ่งที่เรานำมาให้เป็นศักยภาพเป็นการท่องเที่ยวก็คือ ก็วันที่ 17 ถึง 19 นี้ก็คืองานประติมากรรมเกลือนะครับเป็นเรื่องเกลือโดยเฉพาะ ครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือที่เราจัดปีที่แล้วที่ได้รับการตอบรับแบบก้าวกระโดดก็คือตอบรับได้ดีมากก็คือในเรื่องของเปิดโลกทะเลโคลนนะครับปีนี้ก็เตรียมการอยู่นะครับ จะจัดในสัปดาห์ที่ 2 ของเดือนพฤษภาก็คือปีนี้ตรงกับวันที่ 5 ถึงวันที่ 7 พฤษภานะครับกับงานเปิดโลกทะเลโคลน ถามว่านอกจาก2งานนี้บ้านแหลมมีอะไรดีอีกไหม นะครับ บ้านแหลมเมื่อกี้ท่านผอ.ทภาคกลางก็พูดไปแล้วว่าเข้าทางคลองโกน พื้นที่แรกของอำเภอบ้านแหลมคือบางตะบูนครับ บางตะบูนนี่เป็นพื้นที่ที่อุดมสมบูรณ์ด้วยอาหารทะเลพอไปถึงเขตพื้นที่บางตะบูนอำเภอบ้านแหลมเนี่ยจะอุดมไปด้วยร้านอาหารทะเลและก็ร้านเกือบทุกร้าน ติดกับแม่น้ำบางตะบูนเพราะฉะนั้นท่านนั่งที่ร้านอาหารบางตะบูนแล้วเนี่ยกินอาหารทะเลอร่อยสดๆอร่อยแล้วเนี่ยท่านเห็นทั้งวิวของแม่น้ำและก็เห็นของวิวของทะเลด้วยนะครับเห็นสองอย่างเลยทั้งแม่น้ำทั้งทะเลในที่เดียวกันนะครับ แล้วก็ประการที่อีกจุดหนึ่งก็คือจุดชมวิวของบางตะบูนก็คือสะพานเฉลิมพระเกียรติ ถ้าท่าน มาจากกรุงเทพหันไปทางซ้าย ท่านจะเห็น ทะเลอ่าวบางตะบูน ซึ่งแปลกตาไม่เหมือนที่อื่นก็คือมีกระเตงอยู่ด้วย กระเตงก็คือกระท่อม หรือเถียงคล้ายๆเถียงนานะครับกระท่อมแต่ไปปลูกในทะเลเพื่อเป็นที่เฝ้าดูข้อหอยนะครับก็ดูข้อหอยนี่ก็คือพื้นที่เลี้ยงหอยนะฮะ แล้วก็ถ้าหันไปทางขวามือ ท่านจะเห็นชุมชนหมู่บ้านประมง ซึ่งเป็นหมู่บ้านประมงเก่าแก่นะครับแล้วก็ ถ้าสืบประวัติถึง สมัยอดีตนั้นเป็นพื้นที่ เดินทางทางเรือของกองทัพสมัยกรุงศรีเพื่อไปขึ้นบกที่เมืองพิพลีแล้วก็เดินเท้าต่อไปยังเมืองตะนาวศรีพม่าหรือว่าชุมพรหรือเมืองถลางนะครับก็เป็นพื้นที่ทางสำคัญประวัติศาสตร์ด้วยนะครับ พอมาจากบางตะบูนเสร็จก็ข้ามมาเส้นทางเลียบชายฝั่งหรือเส้นทางซีนิกรูทก็คือพอถึงหน้าเทศบาลเลี้ยวซ้ายไปอีก1 กิโลครึ่ง ก็คือพื้นที่ของ แหลมหลวง แหลมเหลวนะครับแหลมเหลวเป็นบริเวณปากอ่าวบ้านแหลม เป็นพื้นที่ที่ปัจจุบันได้รับ ความนิยมจากนักตกปลานะครับจากนักตกปลาก็มีปลาชุกชุมมาก ย้อนกลับมานะครับไปทางเส้นทางสี่รูปเหมือนเดิม เรามีวัดซึ่งมีอายุเก่าแก่มากกว่า250 ปีและก็เป็นวัดซึ่งทางผอ.บอกว่า ถ้าดูกรุงศรีนั้น ที่มีชีวิตให้มาเพชรบุรีวัดในกลาง เป็นตัวอย่างได้เป็นอย่างดีเพราะวัดในกลางนั้นเป็นวัดที่สร้าง โดย สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับที่นำเอาศาลาการประเรียน ในรัชสมัยของกรุงศรีอยุธยาตอนปลายรัชสมัยของพระเจ้าไทยศักดิ์นะครับและก็โปรดเกล้าให้รื้อมาตั้งไว้ที่วัดในกลางเพื่อถวายเป็นพระกุศลแด่พระมารดาของสมเด็จพระเจ้าตากสินซึ่งเป็นคนบ้านแหลม ครับและก็ สถาปัตยกรรมที่โดดเด่นของในวัดในกลางก็คือศาลาการประเรียนไม้สักข้างหลัง นะครับและก็ คันทวยเป็นหัวหน้านะครับซึ่งไม่เหมือนที่อื่นและก็เป็นต้นแบบให้กับศิลปะในที่อื่นๆนำไปเลียนแบบแล้วก็ผลิตเป็นคันทวยนะครับรองรับต่างๆรองรับเชิงชายครับ เป็นต้นแบบแล้วก็เป็นสถาปัตยกรรมมีวิจิตรมีภาพจิตรกรรมในเรื่องของพุทธประวัติอยู่ในศาลาการประเรียนด้วยครับซึ่ง นอกจากได้ชมศาลาการประเรียนไม้สักข้างหลังแล้วเนี่ยเรายังได้สักการะ พระมารดาของสมเด็จพระเจ้าตากสินและก็องค์ สมเด็จพระเจ้าตากสินด้วยครับถัดจากวัดในกลาง ก็คือไปเส้นทางบาง ท่านจะไปอีกวัดอีกที่หนึ่งที่มีชื่อเสียงก็คือวัดเขาตะเครานะครับซึ่งนอกเส้นทาง ซีนิกรูทไปอีก5 กิโล วัดเขาตะเคราก็มีหลวงพ่อทองซึ่งเป็น องค์พี่องค์น้องกับหลวงพ่อโสธรจังหวัดฉะเชิงเทราและก็จังหวัดและก็องค์พี่องค์น้องกับหลวงพ่อบ้านแหลม วัดเพชรสมุทรารามจังหวัดสมุทรสงครามนะครับ ถัดจาก พื้นที่ที่วัดในกลางหรือวัดเขาตะเครานะครับก็แนะนำให้ท่านมาที่เส้นทางบางขุนไทรบางแก้วปากทะเล บางแก้วปากทะเลปากทะเลครับแล้วก็บางแก้วปากทะเลจุดหมายแรกที่แนะนำ ให้ท่านไปได้ท่องเที่ยวก็คือในเรื่องของโครงการความทะเลตัวอย่าง อันมาจากพระดำรินะครับตามพระดำริของสมเด็จพระนางเจ้า ซึ่งมีการพัฒนาการเพาะพันธุ์ปลา ทะเลการเพาะพันธุ์ปลาน้ำเค็มนะครับ เป้าหมายก็คือว่าต่อไปในอนาคตนั้นถ้าจะหาปลา นะครับไม่ต้องลงเรือ ออกทะเล ก็สามารถเพาะเลี้ยงพันธุ์ปลาบนบกได้แต่ที่สำคัญที่นี้ที่เป็นต้นแบบอย่างดีก็คือการเลี้ยงปลาผสมผสานแบบสุภาวะนะครับก็คือ สิ่งแวดล้อม จะไม่มีต้นทุนทำลายสิ่งแวดล้อมอะไรเลยนะครับหรือว่าเรียกว่า zero waste นะครับ zero waste ก็คือ ทุกอย่างที่ผ่านกระบวนการนั้นสามารถใช้ประโยชน์ได้หมดนะครับ หลังจากโครงการความเป็นตัวอย่างแล้วก็ ไปที่พื้นที่ต้นกำเนิดพื้นที่ผลิต ก็คือสปาเกลือ ซึ่งอยู่ทางซ้ายมือของท่านนะครับอยู่ที่บางแก้วท่านผ่อนคลายหรือ พักผ่อนใจอะไรต่างๆนะครับก็แวะที่สปาเกลือได้นะครับก็ถือว่าเป็นจุดท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งของ อำเภอบ้านแหลมสปาเกลือเสร็จ นะครับก็คือที่สุดท้ายก็คือโครงการศึกษาวิจัยและพัฒนาสิ่งแวดล้อมแหลมผักเบี้ย ซึ่งเป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 เป็นโครงการ ซึ่งตอนนี้ได้รับการยอมรับให้เป็นศูนย์เรียนรู้เรื่องสิ่งแวดล้อมระดับโลก นะครับด้วยวิธีการธรรมชาติ บำบัดธรรมชาตินะครับและก็เทคโนโลยีที่ทุกคนเข้าถึงชาวบ้านก็ทำได้ นะครับ แล้วก็ที่สำคัญตอนนี้โครงการเมื่อโครงการเป็นโครงการระดับโลกแล้วโครงการยังเปิดบริการให้สำหรับผู้ที่สนใจศึกษาเรียนรู้ให้สามารถค้างคืนที่โครงการได้นะครับโดยมีที่พักบริการที่พักทั้งที่เป็นที่พักเดี่ยวแล้วก็เป็นที่พักของหมู่คณะนะครับและที่สำคัญที่ผมพูดมาตั้งแต่บางตะโบนถึงแหลมผักเบี้ย ก็คือในช่วงฤดูกาลตั้งแต่เดือนตุลาคมเป็นต้นมาถึงเดือนเมษาของปี 60 นะครับ อำเภอบ้านแหลม ยังเป็นพื้นที่ของการดูนกอพยพ นกอพยพข้ามถิ่นมาจากไซบีเรีย มาจากตอนเหนือของรัสเซีย โดยเฉพาะนกทะเลปากช้อนซึ่งเป็นนกพันธุ์ที่หายาก มาอยู่ที่บ้านแหลมครับและก็นกพันธุ์อื่นๆมีจำนวนไม่ต่ำกว่า250ชนิด โดยเฉพาะนกที่อพยพมาเนี่ยมีจำนวนไม่น้อยกว่า80ชนิดนะครับ ช่วงฤดูกาลนี้จึงเป็นช่วงฤดูกาลอีกช่วงฤดูกาลหนึ่งที่นักท่องเที่ยวทั้งไทยและต่างประเทศโดยเฉพาะคนที่ชอบดูนกนั้นจะมา อยู่สม่ำเสมอและก็มากินนอนอยู่ในพื้นที่นะครับบางคนก็บางคณะก็กางเต็นท์นอนกันเลยนะครับ และอีกอย่างหนึ่งที่อยากจะแนะนำก็คือพื้นที่อำเภอบ้านแหลม เป็นพื้นที่ที่เหมาะ กับการปั่นจักรยาน นะครับตั้งแต่เส้นทางสิริรุตหรือว่าตั้งแต่คลองโคนออกมาไปถึง แหลมผักเบี้ยนะครับหรือถ้าจะปั่นเส้นทางด้านในนะครับตอนเช้าๆนะครับไปทางบางครกไปทางบางหอที่เป็นเขตเชื่อมต่อกับ อำเภอเขาย้อยนะครับท่านจะได้กลิ่นน้ำตาลมะพร้าวน้ำตาลมะพร้าวเนี่ยซึ่งกลิ่นเนี่ยตอนเช้านี่จะหอมหอมหอมจนทำให้ อะไรนะอารมณ์นี่อยากจะแวะ เพราะกลิ่นหอมของน้ำตาลธรรมชาตินี่ทำให้หอมแล้วหิวหอมแล้วหิวแล้วก็อยากจะชิมนะครับซึ่งพี่น้องชาวบางหอหรือพี่น้องที่ทำน้ำตาลเนี่ยเขาก็พร้อม ต้อนรับนักท่องเที่ยวอยู่ครับก็ในโอกาสนี้ วันที่ 17 ถึง 19 ซึ่งเป็นงานแรกของปีนี้นะครับและก็เป็นงานที่ ใหญ่ ของอำเภอบ้านแหลมนะครับคืองานประติมากรรมเกลือ อยากให้พี่น้องได้ไปเที่ยวชมกันปีนี้งานประติมากรรมเกลือเรามีแนวคิดผมตอบคำถามไปเลยนะครับเพราะว่าได้รับมอบหมายมานะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็คือมีแนวคิด การประติมากรรมเกลือตอน สั่งฟ้ามาเป็นฝนนะครับเป็นการจัดงานในวาระพิเศษนะครับที่เรา ได้สูญเสียนะครับ พระมหากษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ เป็นการน้อมรำลึก น้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ ครับที่มีต่อประชาชนชาวไทย แล้วก็อำเภอบ้านแหลมนะครับเกี่ยวข้องกับกรณีพระราชกรณียกิจของพระองค์คือในเรื่องของการทำฝนเทียม นะครับการทำฝนเทียม ซึ่งเจ้าของ เกลือ ที่ส่งไปทำฝนเทียม ก็มานั่งอยู่ที่นี่แล้วในฐานะนายกอบต.บางแก้วเจ้าของพื้นที่จัดงานประติมากรรมเกลือ เราใช้ ทีมงานว่า สั่งฟ้ามาเป็นฝนนะครับ ก็มาจากแนวคิดที่ว่า บุญญาบารมีของพระองค์ท่านนะครับ ที่มีต่อประสบนิกรชาวไทยนั้น สามารถทำให้ฟ้า ตกลงมาเป็นฝน บรรเทาความทุกข์ความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประสบนิกรนะครับ แล้วก็สร้างความชุ่มฉ่ำให้กับพี่น้องประสบนิกรได้อยู่ดีมีสุขได้จนถึงทุกวันนี้ครับ โอกาสนี้ก็ ขอบคุณครับ
ค่ะต้องขอบพระคุณท่านนายอำเภอบ้านแหลมมากนะคะ เกี่ยวกับกล่าวเกี่ยวกับงาน Art of Salt